คุณผู้ชมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า เมื่อเราสู้กับฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วเราล้มแบบนี้นะฮะ และยังไม่จบแค่นะครับผู้ชม แล้วเพื่อนของเราเนี่ยก็ทำการชุบนะฮะ
ซ้ายสองซ้ายสอง
แม่บอลแบ่ง
ไอ้ซ้ายหนึ่ง
พอชุบเสร็จปั๊บแล้วเราก็ตามด้วยล้มอีกทีนะครับ
โอ้ย
แม่พันยายังไม่เสร็จเลยครับผู้ชม หรือจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเพื่อนเราล้มแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ทำการชุบครับ แต่ว่าในเวลาที่เราชุบเนี่ยเพื่อนดันฝั่งตรงข้ามยิงตายเสียก่อนนะครับผม ทั้งที่ใกล้จะชุบเสร็จแล้วนะฮะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยยิงคู่ต่อสู้ล้มหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ล้มจากคู่ต่อสู้ตัวที่สองนะครับผม แล้วก็มีเพื่อนมาช่วยอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ในเวลาที่เพื่อนชุบเนี่ยก็ใช้เวลานานใช่ไหมล่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยชุบได้แป๊บเดียวนะครับ หรือว่าเชิงชุบไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือจะแบบว่าเพื่อนเราล้มแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการชุบใช่ไหมล่ะ แล้วต่อจากนี้เนี่ยเพื่อนก็ฟื้นมาพันยาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ในเคสนี้นะครับก็จะประมาณว่าเพื่อนล้มแล้วล้มอีกนะฮะ อ่ะทีนี้ชุบฮะ
หลังคา
แล้วเพื่อนก็ล้มอีกแบบนี้นะคุณผู้ชม
หลังบ้าน
วิธีนี้จะหมดไปนะครับ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยมีตัวละครทีวาครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับผมก็ชื่อว่าทีวานะครับ เรื่องความสามารถเขาเนี่ยก็จะประมาณว่าช่วยเหลือหรือว่าชุบเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อชุบสำเร็จผู้ชุบจะได้รับเลือด สิบห้า หน่วยนะครับ ในเวลา ห้า วินาทีนะครับผม อันนี้คือได้ เอช พี แล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเลเวลหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาในการชุบกี่วินาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันฮะ ไปเลเวลศูนย์ เปิดมาก็ล้มเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าใช้เวลาประมาณกี่วินาทีนะครับ อันนี้ก็เริ่มจากเลเวลศูนย์นะฮะ ปึ๊บ อ่ะใช้เวลาในการชุบไป สาม วินาทีจุดศูนย์ห้าเสี้ยววินาทีนะครับ อันนี้ก็วัดจากชื่อสีแดงเป็นสีขาวนะคุณผู้ชม เลเวลหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันใช้เวลาประมาณกี่วินาทีนะฮะในการชุบนะครับอันนี้ก็เลเวลหนึ่งนะ
ทางพัด
อันนี้ก็กดชุบปุ๊บแล้วก็นับปั๊บเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะเลเวลหนึ่งชุบไปประมาณ สาม วินาทีนะครับ อันนี้ไม่มีเสี้ยววินาทีเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาก็เลเวลสองครับ เหมือนเดิมฮะคุณผู้ชมตามแผนเลย อ่ะมาดูกันครับ อ่ะอันนี้ก็เลเวลสองครับ ใช้เวลาไปประมาณ สอง วินาทีจุดยี่สิบห้าเสี้ยววินาทีนะครับ ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะคุณผู้ชม เลเวลสาม อันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับว่ากดปุ๊บนับปั๊บนะครับคุณผู้ชม โอเค เริ่ม อ่าเลเวลสามเนี่ยใช้เวลาในการชุบไปประมาณสองวิจุดสิบเก้าเสี้ยววินาทีนะฮะเลเวลห้า ผู้ชมทางบ้านอาจจะงงนะครับว่าเอ้ยเลเวลสี่ไปไหนอะไรอย่างนี้นะครับพูดง่ายเลยฮะผมลืมอัดครับแม่งเอามาดูกันนะครับว่าเลเวลห้าจะเท่าไหร่นะครับกดฮะ อ่าใช้เวลาในการชุบไปประมาณสองวิจุดสิบเจ็ดเสี้ยววินาทีนะครับเลเวลสุดท้ายคือเลเวลหกนะครับผมอ่าส่วนเลเวลสุดท้ายครับก็เหมือนเดิมฮะผู้ชมกดปั๊บนับปุ๊บ เลเวลหกก็ใช้เวลาไปประมาณสองวินาทีจุดสิบสามเสี้ยววินาทีนะครับบอกเลยว่าเร็วขึ้นนะฮะทุกคนยังไม่จบแค่นี้ครับผู้ชมซึ่งตัวละครที่วานะครับเมื่อเราชุบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยก็จะได้ เอช พี เพิ่มอีกนะครับสี่สิบหน่วยนะฮะในระยะเวลาห้าวินาทีนะครับซึ่งพูดง่ายเลยนะผู้ชมถ้าหากว่าเพื่อนของเราล้มนะครับ อ่ะล้มแบบนี้ครับอ่ะทีเนี้ยเมื่อเราชุบนะครับเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยก็จะได้ เอช พี ไปด้วยนะครับผมแบบนี้นะฮะ ปึ๊บห้าวินาทีนะครับผม เอช พี ก็จะเป็นหกสิบหน่วยแบบผมนะครับผมเห็นไหมเท่ากันเลยครับ นี่ประมาณนี้นะฮะผู้ชมซึ่งพูดง่ายๆเลยครับคือตัวละครที่วาเนี่ยคือตัวละครที่ชุบเร็วที่สุดในเกม Free Fire นะในตอนนี้นะครับถ้าคุณไม่เอาสกิลของเขามาเนี่ยก็จะชุบในเวลาสามวินาทีจุดห้าเสี้ยววินาทีนะครับถ้าหากว่าคุณเอาสกิลของเขามาเนี่ยคุณก็จะชุบในเวลาสองวินาทีเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครที่วานะครับผมง่ายๆเลยนะเพียงผู้ชมเนี่ยล็อกอินวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ตัวละครที่วาแบบฟรีๆนะครับผมเออไม่มีขายนะเนี้ยแต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่นอนนะครับผมอาจจะมาขายที่หลังก็ได้นะครับแต่ตอนนี้รับฟรีครับรีบรับเลยฮะถ้าใครกลัวจะลืมเนี่ยก็สามารถกดแจ้งเตือนตรงนี้ได้นะครับผมนี่ก็สามารถมารอรับได้เลยครับวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับอ่ะแล้วผู้ชมสังเกตไปที่ด้านขวาบนนะผู้ชมนี่ฮะกิจกรรมสี่ปี Free Fire ครับผู้ชมนี่ฮะกดเปิดไป อ่า ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็สายฟรีล้วนๆครับผมไม่ใช่สายเติมนะอันนี้สายฟรีล้วนๆเท่านั้นนะครับผมใครพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะครับซึ่งวิธีเล่นกิจกรรมนะครับก็เข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยที่ตู้ตรงนี้ฮะและนี่คือส่วนของรางวัลทั้งหมดนะครับผู้ชมซึ่งในการสุ่มเนี่ยก็ต้องใช้โทเค็นตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมีสุ่มหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าครั้งนะครับผมอ่าผมสุ่มห้าครั้งเลยนะ โอเคสุ่มอย่างไวนะผู้ชม หากว่าเราสุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่หน้ากิจกรรม Memory ตรงนี้นะครับมาถึงหน้านี้แล้วครับแล้วก็กดเปิดจิ๊กซอว์เลยครับจะมีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับผู้ชมก็สามารถแตะเพื่อเปิดตรงนี้นะครับผมอ่าแตะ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 แล้วก็เปิดเปิดเปิดอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเร่งความเร็วคลิปครับ ถ้าว่าเราสุ่มจนขีดตัวนี้เต็มนะครับเราก็จะได้ชุดตัวนี้นะครับผมนี่ฮะชุดสำหรับสายฟรีนะครับผมผมก็อยากได้นะครับผมอยากเป็นสายฟรีบ้างนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อเช้าเนี่ยมีโหมดใหม่เข้ามานะครับผู้ชมก็คือโหมดสุขสันต์วันเกิด Free Fire นะครับผมซึ่งโหมดนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้ารีวิวเลยนะเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูทีละอย่างทีละขั้นตอนนะครับซึ่งถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นนะตรงนี้ครับเนี่ยจะมีตัวละครที่เราเล่นอยู่นะฮะถ้าเรากดที่คำว่า screenshot นะครับก็จะมีท่าเต้นให้เราเลือกใช้นะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนทางก่อนอ่ามันก็จะมีท่าเต้นแบบแปลกๆเข้ามาครับผมที่เรายังไม่มีเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าทางทีมงานเนี่ยเขาจะเอามาขายหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมาขายครับเพราะว่าเป็นท่าที่แบบว่าให้กดเล่นเฉยๆนะฮะ เครื่องเล่นต่อมาครับก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะผู้ชมอ่าวิ่งมาตรงนี้นะครับก็ไม่ให้กดนะฮะอันนี้เป็นโหมดซ้อมยิงปืนนะผู้ชมแบบยิงปืนแบบเป็นจังหวะดนตรีนะครับผมสำหรับคนที่แบบซ้อมยิงเป็นจังหวะอะไรแบบนี้นะครับส่วนเครื่องเล่นต่อมาครับก็จะเป็นการโหวตสัตว์เลี้ยงนะผู้ชมก็จะมีสามตัวเนาะอ่าแล้วก็โหวตว่าจะเลือกคู่หูตัวไหนนะครับผมก็เลือกแพนด้าใช่ไหมอ่าแล้วรอสักพักครับเดี๋ยวแพนด้าก็ขึ้นสนามนะฮะช่วงเวลาที่รอเนี่ยก็ให้คนอื่นโหวตนะครับผมก็ช่วยช่วยกันโหวตอะไรอย่างงี้นะฮะว่าจะเชียร์ใครคู่หูตัวไหนอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ารอสักพักครับมาแล้วผู้ชมมาแล้วฮะนี่คู่หูมาแล้วครับแล้วก็สามารถที่จะกดเชียร์คู่หูที่คุณโหวตได้เลยนะครับผมว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนเนาะก็สามารถเอาไว้เล่นกับเพื่อนได้นะครับเครื่องเล่นต่อมาครับผู้ชมก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถ หนึ่งวีหนึ่ง battle นะครับก็คือ battle ท่าเต้นนะครับผู้ชมอ่ะพอเราเข้ามาเนี่ยก็สามารถแข่งกดท่าเต้นนะครับอันนี้ไม่ต้องพึ่งท่าเต้นนะครับอันนี้พึ่งจังหวะในการกดปุ่มยิงนะครับผมเมื่อเรากดเนี่ยคะแนนก็จะขึ้นด้วยนะครับถ้าหากว่าคะแนนขึ้นเยอะเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะผู้ชมอันนี้ไม่ต้องท่าเต้นแพงนะครับท่าเต้นธรรมดาก็สามารถชนะได้นะครับผมเพียงแค่ผู้ชมเนี่ยกดเต้นเข้าจังหวะกับตัวนี้นะครับผมแค่นั้นเองฮะส่วนตรงกลางแมปนะครับก็สามารถมาเต้นกับเพื่อนๆได้นะครับผมแบบนี้นะฮะ และสุดท้ายนะครับก็คือวิ่งกระโดดนะครับผมวิ่งกระโดดข้ามไอ้อันเนี้ยสิ่งกีดขวางข้างหน้านะครับยิ่งข้ามได้เยอะยิ่งได้คะแนนเยอะนะฮะแล้วคุณผู้ชมล่ะวิ่งได้เท่าไหร่แล้วครับวิ่งข้ามเนี่ยเห็นกระเด็นเต็มเลยครับอันนี้ผมอยากจะวิ่งสักร้อยหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าผู้ชมก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนๆในเกมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับ แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าจะถึงแล้วเก้าหก อ้าวเก้าหกหาย